สวัสดีครับ ผมกวางแค่ออกไป Travel ไทยแลนด์ครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ใกล้จะสิ้นปีแล้ว นี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีครับ เราจะไปภูซับเหล็กกันครับ อ่า อยู่ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกตูม อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับ บ้านผมเองครับ ตำบลโคกตูมครับ อยู่ห่างจากบ้านผมประมาณ สองกิโลได้ครับ ห้านาที ขับรถแป๊บเดียวครับ ไปครับ เราไปดูภูซับเหล็ก อากาศยามเย็นช่วงนี้ครับ เดี๋ยวแวะซื้อน้ำก่อนครับ ก่อนขึ้นภูซับเหล็กโอ้พี่คนเยอะมากเลย นึกว่าจะน้อย ฮะ ไม่น่ากลัวแล้ว
เพราะไงที่จอดมอไซค์
มีที่จอดมอไซค์เลยครับ สนใจ ถึงแล้วครับ ภูซับเหล็ก
อืมบูชันจัง ไม่กลัว
ไป ไปครับ ภูซับเหล็ก
ไม่เอาน้ำเปล่าหนึ่งขวดอะนี่ยังสแกนได้เหรอ
ทางขึ้นครับ ค่อยมาถ่าย ขึ้นก่อน อืม ชันมากเลยเนี่ย ปวดมันชันกว่าเดิมอ่ะ
เอาไม้ไหมครับ
บอกเอาไม้หน่อย ขอบคุณผมด้วยนะ
มันจะชันนะ
นี่ครับ
ชันนิดนึง
ไป ค่อยเดินลูก
เราเปลี่ยนมาตั้งแต่ออกจากที่พักแล้ว
โอ้ยขวดน้ำให้พ่อมา ไป
วันกีฬาสีอะนะ
ชันกว่าเดิมอีกนะลูก นั่นเคยมาแล้วครับ รอบที่ยังไม่ไม่มีไม่ดังเท่าไหร่
สามร้อยเมตรบ้า
เหนื่อยแล้วสามร้อยเมตร มีเส้นทางวิ่งเทรลด้วยนะ
ไม่ตัวเลย
นี่ครับ
ไม่เห็นว่ะ
มันชันกว่าเดิมเนาะ ค่อยๆเดิน
เหนื่อยจริงแล้วบอกเลย
เนี่ยไปพักตรงนู้นไปพักตรงนู้นขึ้นอีก เออ พักตรงโขดหินนะลูก เห็นไหม อยากขึ้นจัด อยากขึ้นจัด วันนี้พักก่อนพักก่อนพักนี่พักก่อน นี่พักตรงนู้นลูก พักก่อน
อืมทำไมสูงจังอะ ล้อ
หืม
กินน้ำหน่อย
หลบหลบพี่บ้าง เห็นไหม สวยนะอย่างเงี้ย
ยังไม่ใช่คนกลัวความสูงอ่ะ เดี๋ยวไปก่อน
โอ้ย
ไม่ถึงไม่ได้ว่า เด็กร้ายมัน
กินน้ำมั่ง เปิดว่ามั่ง อ้าวขวดที่เปิดแล้วเนี่ยกินน้ำยัง
กินแล้ว
นู่นเห็นวงเวียนเลย บ้านเรานู่น โอ้นู่นตรงอะ
โอ้โห
ทางตรงไว้นู่นซอยหกเลยอะนู่น วัดคีรีวงศ์เลย
เห็นแล้ว
อืม ขึ้น
แต่ไม่
เอาเรื่องครับเหนื่อย ชันกว่าเดิมอีก ไม่ใช่ทางเดิมนะโปรดเนาะ
ใช่ไม่เดิมเลยอ่ะ
เออ
ตรงนี้แหละ มันก็ขับไปไม่ได้ เฮ้ยถึงแล้ว
ยัง
อืม โอ้โหนี่
อะไรแล้วบอกว่าฟิตจัด
ไม่ไหวจริงหรอกเลยทางเนี้ย ปวดหลังด้วย โอ้โหพ่อ ทำไมพ่อมันดูเส้นทางเหมือนมันอยู่ใกล้จบแล้วอะ ยังไม่ดีอะ ทางนี้ อยากนั่งตรงนี้อะพ่อนึงนะ
ขึ้นผิดเส้นทางหรือเปล่า มันขึ้นผิดเส้นทางเปล่า มีอีกเส้นทางนึงนะครับเนี่ยอันนี้เส้นทางที่เรามา เส้นทางที่เรามา นี่มีเส้นทางหนึ่ง มาชนกันตรงนี้ แยก สามแยก ไปเหลืออีก น่าอีกไม่ไกลครับ
แต่
คนเขา
ทำไม เห็นชุดขาวเขาไม่เขาเดินไปไกลจัง
ใช่
ไม่ชอบไปก่อนไป
ไปไปกันต่อ ไปกันต่อ
อืมว่าของนี้แบบ อย่างนี้นะ อันนี้เรา
เนี่ยจุดชมวิวลูก เนี่ยเขาเขียนจุดชมวิว
เนี่ย
เนี่ย
ง่ายกว่าคุณอยู่อะ
เนี่ยจุดชมวิว จุดชมวิว สวยครับ อ๋อสวย นู้นเห็นไกลๆครับนู่น ถนนที่ผมวิ่งประจำครับ ถนนแดงบ้านเรานี่เอง
ไม่ทำทางอะไรอ่ะ
ในกล้อง
ไม่โซน
นู่นครับเนี่ยถนนแดง เห็นไหมเอ่ย
เพราะทางนี้ง่ายกว่าไหมพ่อ
ถนนแดงครับที่ผมวิ่งอยู่ นี่ครับ เทศบาลตำบลโคกตูมครับ เทศบาลตำบลโคกตูม ไปครับ ไปกันต่อ โอ้ย เอาเรื่องครับชันเอาเรื่อง บอกค่อยก้าวนี่ไม่ต้องก้าวกาวยาวมาก ไปงี้หนู ไป
นี้น่าจะสบาย
ใช่ใช่ ทางนั้นได้อยู่แล้ว
ไปเรียนทางนี้ดีกว่า ถ้าทำ
โอ้ตรงนี้เห็นถนนแดงเลยครับตรงนี้สวยจุดตรงนี้สวยอ่ะตรงนี้โล่งเลยอ่ะ
ใช่
ตรงนี้สวยสุดนะครับ จุดชมวิวอ่ะ เมื่อกี้ที่ผ่านมามันมีต้นไม้บังครับตรงนี้สวยมาก
พอลอง
มีหินนะครับวางลื่นนะครับใครมาเนี่ยช่วงนี้เป็น หน้าผาเลยอ่ะ โอ้สวยมาก ยังสวย โอ้นี่เห็นจุดถนนแดงเลยครับ โอ้เขา อากาศเย็นๆครับตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สามสิบสามนาทีครับ พักเหนื่อยกันครับ เนี่ยมีตรงนี้จุดหนึ่งครับ เนี่ยจุดนี้จุดหนึ่ง โอ้ กดมาถ่ายรูปกันตรงนี้ก็สวยเร็ว ลงมาได้มาพ่อแคปรูปได้ เร็ว
ที่คุณเล่นก่อน
โอ้ยอยู่นี่ก็ได้ บ๊ายบาย มองหาเรียนมาอย่างนี้เดี๋ยวมาใกล้พ่อ อ่ะอ่ะ หนึ่งสองสามแชะ ว้าว บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย ไปไปกันต่อ
โอ้คนนี้ก็สบาย
ใกล้ถึงแล้วครับ ช่วงนี้ก็ชันอยู่เรื่องครับแต่เป็นขั้นบันได ใกล้ถึงช่วงหน้าใกล้ถึงจะเป็นขั้นบันไดขึ้นก็ ทางจะดีหน่อย พักเหนื่อยก่อนก็ได้
โอ้ยหิวน้ำอ่ะ
เป็นไงเหนื่อยไหมพูดดิพูดกล้องหน่อย
อะไรครับ
ทางเป็นไงมั่งลูก
ชันครับ
อืดมากเลย
ปวดหลังมากครับ
ไปมึงถ่ายรูปอีก เสื้อเลอะ ดีดี ไป
คือทางแรกของก็ ทางขวา
ขึ้นได้สองทางไปทางไหนก็ได้มันก็มันก็จะชันไปเจอตรงนั้นตรงนั้นก็ชันนะ ไปไหนก็ได้ลูกอ่ะลองดู
ไม่ใช่ว่ะ
ทางนี้ไหมลองนี้ไหม ลองทางนี้ไหมมา ทางนี้จะไม่ชันครับใกล้ถึงแล้วมันมีทางแยกอยู่สองทางผมทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่า โอ้ทางนี้ดีกว่า โอ้ยวิวสวย
โอ้โห
ให้เพื่อนเพื่อนดู
ผมก็
สวยไหมครับ นู่นพระอาทิตย์ สวยไหม มันโล่งกว่าเดิมเนาะ เนาะหมดเนาะ มีที่นั่งเลยครับแหม วิวสวยมาก
โอ้ยมันค่ะ
ช่วยกันรักษา ความสะอาดด้วยนะครับ ปวดถ่ายรูปนี้ไหม พ่อถ่ายให้ นี่ขึ้นนี้ขึ้นแถวนี้นี่
ขึ้นเอาอะไรฝั่งนู้นมา
อืม ขึ้นเปล่า
ขึ้นขึ้น
เนี่ยตรงเนี้ย เหนื่อย เราต้องลงครับเพราะว่า
มืดแล้ว
เริ่มมืดแล้วครับเริ่มค่ำแล้วเดี๋ยวมองไม่เห็นทางครับ ขอจบคลิปภูซับเหล็กแค่นี้ครับ เขาหลังบ้านครับ เขาหลังบ้าน ไม่ได้มา นานแล้วลูกเนาะ ผมมาตั้งแต่เขาเปิดใหม่ๆครับ ตอนนั้นยังรกรกร้างอยู่เลย กี่ปีแล้วลูกเนาะ สองปีสามปีแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้โห ดีใจครับดีใจ คนมาเที่ยวโคกตูม อำเภอเมือง ลพบุรีเยอะ ภูซับเหล็ก ของดีประจำตำบลโคกตูมครับ สวยจริงครับ ไม่ได้ขึ้นมานาน สวยมาก พี่เขาดูแลดีด้วยครับ ลมเย็นมากครับข้างบน เย็นสบาย จะลงครับอีกนิดนึง เดี๋ยวยังไม่ลงครับ <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้หน่อย ไปก่อนครับ บาย คลิปหน้า เจอกันใหม่ ปอดอ่ะ ไป บอกลาก่อน บอกลาท่านผู้ชมก่อน
บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ
ตรงนี้สวยหมด เห็นวงเวียนไหม
เห็นชัดเจนเลยอ่ะ โหพ่อเห็นไปตรงนู้นเลยอ่ะ สุดสายตาเลยอ่ะพ่อ
อืม ยังมีคนขึ้นเนาะวันนี้เนาะเนาะ สวยครับวิว ถ้าเพื่อนดูคลิปนี้แล้วแนะนำนะครับ ร้านอาหารที่ ถ้าเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมา เนาะฝนเนาะ ถ้ามา จากที่ภูซับเหล็กแล้ว หิวลงจากเขาแล้วหิวมีร้านแนะนำครับเพื่อนๆนะกินลมชมอ่างครับ ออกไปจากภูซับเหล็กไปแล้วก็ออกไปนิดนึงครับเลี้ยวขวาแล้วก็ เลี้ยวซ้ายข้างหน้ามีป้าย อ่าร้านกินลมชมอ่างครับแวะไปได้เลยครับ ตรงไหนก็ได้เสียบเสียบอย่างพี่เขาเสียบอ่า อ่าโอเค เออ ครับ